ชีวิตคือกัน ต้องหาเลี้ยงคนอื่นต้องหาเลี้ยงครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนเขามาเนี่ย แม้กระทั่งตั้มศุภชัยหรือ ผู้ใดก็ตามเขาผ่านการเต้นเมื่อ มันบ่เป็นว่า เป็นหยังกูคือได้เต้นกูได้หยังหนึ่งล่ะเต้นโลดเพราะว่าเต้นดีอยู่
ครับ
ขายเต้นคนก็มักในแคมป์ของโจ๊กเกอร์จังซี่สักมือหนึ่งพ่อกับค่อยเบิ่งไปอยู่นี่ล่ะว่าพิสูจน์ให้พ่อได้เห็นซ้ำใด สิมีใจหนักแน่นที่สิอยู่น้ำพ่อได้พ่อก็จังให้โอกาสต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆเรื่องเหล่าเฮาต้องงดพ่อเฮาไปงานเป็นหยังพ่อจังแยกออกมาให้มานั่งน้ำหมอลำเพราะว่าพ่ออยากให้มีความรู้สึก อีกแบบหนึ่งโดยที่บ่ได้เป็นว่าเป็นแค่หางเป็นแค่แดนเซอร์พ่ออยากให้คนมองว่าหนูมาเป็นเป็นดาวแต่ว่าตอนนี้ต้อง เต้นก่อนจังกาฟิวกับเต้นเห็นบ่คั่น ย่ำมันเมามามันม่วนมันบ่ได้ขึ้นน้ำหยังดอกแม่นบ่ เออต้องต้องคือเห็นหน้าพ่อเด้ย่ำบ่อยากให้คนบอกบ่เป็นหยังดอกอยากให้เฮามันภาพที่ดีเนาะ ก็เริ่มต้นใหม่แล้วบัดนี้ แคมไห้เลยดิเมื่อวาน
<laughs> แค่เบื่อเลยแล้ว
อืม
อืมเป็นใจนอกกันเนี่ย เมียบ้าน
เรื่องส่วนตัวเรื่องหยังไผก็ตามแต่พ่อบ่ยุ่งดอกแต่ว่าพ่อขอแค่แบบว่า ทำงานเฮาก็ต้องลุยเต็มที่ มันบ่มีผู้ใดบ่เมื่อยมันบ่มีหยังได้มาฟรีๆ ส่วนพ่อสิมาฮอดมื้อนี้ครับ ผิดหวังสมหวังมาหลายอันนี้ก็ถือว่าเป็นบททดสอบล่ะ
ครับ
พ่อได้ด่าปานนี้ คันมันสิดีไปเลยมื้อสุอย่างก็เป็นไปบ่ได้แต่พ่อลำที่แรกหนักกว่านี้ นั่นล่ะก็บ่เป็นหยังไปตั้งใจทำงานเด้อบ่อยากให้เป็นอีกเด้อบัดนี้
ครับ
พยายามอยู่ในขอบเขตของเฮา ไปงานสิอย่าให้คนเห็นง่ายหลายเจ้าของเป็นศิลปินน่ะ ให้เพิ่นเห็นแต่เทิงเวทีพุ่นน่ะ
ครับ
กับผู้เพิ่นเข้ามาหาเฮาทั้งหลังสิไปพากันไปย่างเลาะยามมื้อเช้านี่ขึ้นรถขึ้นลาบ่เป็น แม่นรถบ่ทันสตาร์ทเฮาก็อยู่ในบ่ริต้องไปเออกระเหลืองหยังเมื่อยแต่เมื่อยลำถึงหันสูบ่ทันเมื่อย <laughs> ลุงสิพากันไปฟ้อนไปหยังน้ำลานกันอีกอยู่ ไปฝากลูกไว้แน่เด้อพี่น้อง เมื่อวานนี่ถือดัดเส้นทั้งสองนี่บ่ให้มีอีกพ่อบ่แม่นพ่อบ่เสียใจเด้แต่แต่ละคนหรือ ไปคนออกหรือ มีคนออกอาจสิได้ออกหรือเขาออกเองอะตามบ่แม่นบ่แม่นบ่เสียใจคนเป็นหัวหน้าเป็นในความรู้สึก เสียใจเสียดายทุกคน บ่บ่เสียใจเด้แต่มันอยู่ในจุดนี้มันก็ต้องทำแหน่กันสั่นมันก็ปกครองผู้ใดบ่ได้ คันมีผู้หนึ่งมันก็มีผู้สองถ้าเกิดว่าเอาเป็นคือกันเหมือน เศร้าไปเลาะบ้านไปเต้นไปฟ้อนคือกันเมื่อทุกคนนี่แหละมันสิเป็นดาวจริงเนาะ นะต้องคิดถึงจุดของที่พ่ออยู่พร้อมบ่แม่นว่าสิมาเครียดให้เด้ยามพ่อบอกพ่อหยัง
ขอบคุณครับ
ครับ มันต้องเรียนรู้ทุกๆอารมณ์ทุกๆความรู้สึกนะ จังผมกระซัวสิมา ตั้งหลักหรือ หาจุดโฟกัสหาสิ่งจิตใจได้ว่าเสียวอหย่างเป็นหลักเป็นร่องเนี่ย ก็ผ่านพวกนี้มาเหมือนผ่านการ ตักเตือนการอบรมการสั่งสอนการด่า